ลองไปสักครั้งศาลหลักเมืองพระประแดง ศาลเก่าแก่กลางใจเมือง ที่แม้จะไม่ใหญ่โต แต่พลังศรัทธาแน่นเต็มพื้นที่ ใครได้แวะผ่านมักไม่พลาดเข้าไปกราบ ขอพร ตั้งจิตให้มั่น ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องการเสริมหลักชีวิต ไม่ว่าจะเรื่องหน้าที่การงาน ความมั่นคงในชีวิต หรือแม้แต่เสริมดวงชะตาให้มั่นคง ไม่สั่นคลอน หลายคนเล่าว่า ขอเรื่องงาน เรื่องตำแหน่ง หรือแม้แต่ชีวิตที่เคยติดขัด หลังจากบนที่ศาลหลักเมืองพระประแดงแล้ว เหมือนมีพลังช่วยเปิดทาง จุดเด่นคือ เสาหลักเมืองไม้ตะเคียนที่มีพลังเก่าแก่ พร้อมด้วยพระสยามเทวาธิราชจำลอง และศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่หลายคนให้ความเคารพ ใครที่รู้สึกว่าชีวิตเหมือนกำลังโคลงเคลง ลองไปสักครั้ง แล้วตั้งจิตให้แน่วแน่เหมือนเสาหลัก บางทีชีวิตคุณอาจได้จุดเริ่มต้นใหม่จากที่นั่น